หนึ่ง อันนี้เสร็จก็เหลือ ม.หนึ่ง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้มาเบิ่งหมอลำหลายเลยเนาะ
ตัวไปกูแน่ไปกูแน่ปอบไรกู ไปกูแน่ ปอบไรกูปอบไทยบ้านกับมาอะไรกู ไปใส่มันมาน้ำซุปก่อนเงานะ เนี่ยเลยมันอะไรกูยังขอหลังกูละหนาเบื้องเบื้องอะ นั่นกูเอาของเทศบาลมาสูง อ้าว ปอบพี่หลีได้สูงกูเห็นปอบพี่หลี นี่ ปอบพี่หลี ใส่ พูดไหนเหรอ เขาก็บอกขึ้น นั่นกูว่าแล้วมันตามกูมาอีหลีมันตามกูมาอีหลี แล้วพี่ต้องรีบ โอ้ย กูเองคือผีปอบ มันตามกูมาอีหลีมันตามกูมาอีหลี มาแล้ว ย้ายใส่กูคือมาคนเดียว
หลังมึงน่ะหลังมึงน่ะ
มึงก็ได้อีโอนๆอยู่ใส่ กูหูอยู่มึงหนีในโอง ตัดคือโต๊ดอัดโองมึงให้มึง อย่างน้อยคือตัวซ้ำซ้ำ ตายตายกูคมคอเลย โอ้ย ขมคอ
อันฮัลโหลค่ะ ไม่เหมือนว่าเหมือนอ่านหมอลำ อันฮัลโหลค่ะคุณแม่ค่ะโอ๊ยพ่อแม่นคุณพ่อค่ะอันนี้หมอลำเด้อค่ะเด้ออันมาฮอดแล้วเด้อค่ะโรงเรียนโนนศิลาพิทยาคมไหมค่ะว้ายมาลองเด้อค่ะภาษาสมีหนึ่งว้ายคนคือมาเที่ยวงานคุณแม่หลายเด้อค่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะนั่งจับลาบอยู่พุ่นน่ะ
ไผ่ละสูก็เป็นตะปากตะแดกแท้
โอ๊ยสำนีก่อนเด้อค่ะคุณพ่อเด้อค่ะอันหนูพอคุณแม่จะพาเราไหมค่ะค่ะส นี่แหละค่ะ อันไอ้ไอ้เก็บโทรศัพท์ไหม เอ้ย อันสวัสดีค่ะคุณแม่เจ้าภาพ
เนาะบัดนี้คือหนาคือผี
โอ๊ยเอาหนูหนูหมอลำไหมค่ะหมอลำ
หมอลำหยังบ่รู้จักเด้อข่อยบ่ได้จ้างบ่ได้จ้าง
อันคุณแม่หาเขาหาหน้าไว้ให้หมอลำบ่ค่ะ
สิมาหาหยังยังว่าบ่ได้จ้างบ่ได้จ้าง
โอ๊ยบ่เป็นหยังดอกค่ะเขาบ่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเนาะให้หมอลำลำซะเนาะค่ะเนาะมามาไอ้มาทางพี่มามามา
โอ้
มามามา
อย่าไป มาทางพี่ กูบอกเลยเด้อมาทางพี่อย่าไปอย่าไป
เอ้ยอัน
อย่ามึง
เป้าแม่ไอ้หมอแคนเป้าแม่
โอ้
เอาดีๆพี่เอาดีๆพี่งานงานเงินแพงเงินแพง เอาดีๆ
อย่าไปทางหลังมาพี่ มา
อันโอละนอ
อย่าไป
อันสาธุพุทธนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ให้มาโปกมาบังมากำมากองยำลำ
โอ้แล้วน้อยยังปอบสิขาพ่อมึงนะมาพี่
เอา
มาพี่
เป่าเป่าเป่า กา
หัวใจนางวันความเจ้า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 ผู้บ่าวคิดลงขอในใจนางของไผ่
เอาเอาอันคุณคุณแม่จะพาอีกคนนึงคือไปเต้นอยู่ในหันค่ะมาพี่ค่ะมาพรข้างนอกพี่ค่ะมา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  เอ้ยมาพี่ค่ะมาพรค่ะเอาเป้าแม่ไอ้มาแค้นเป้าเป้า
เด้อองค์ลงตีอิว
งาหัวขาดอก
มาพี่
เจ้าเจ้า
มันบอกแม่แม่เจ้าภาพ กูบอกมึงแล้วเด้อ
อันคุณแม่เจ้าภาพคะซอยจักบาทเนี่ยค่ะซอยแน่
สวยสวยพี่น้องฟังสวย นกแต่แต่บินความแม่งพับคือไม่อยากกินตับหมอลำแท้เนาะ
คุณแม่ก็สวยทันสมัยแต่ค่ะให้หนูสวยแก่จักบาทหน่อยเด้อค่ะ
มาทางพี่ สวยเลย
นกแต่โอ๊ยสวยคุณแม่ฟังสวย นกแต่แต่บินมานั่งสารทับตามบ่อน้ำเทิงแต่เทิงลาน
เดี๋ยวมึงกระถือกิน
เอา เอาเป่าเป่าเป่าไอ้บอกแค่เป่า
เด้อองค์ลงตีอิวงาปากกาดอกคอนของปาก
อยู่กา
หัวใจนางวันความเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
อันอันคุณแม่คะ คุณแม่เจ้าพาคนนี้เพิ่งโจกกากหนูค่ะ
แม่แม่เจ้าภาพ
เอาผู้ใดสนะ
ป๊บป๊บป๊บ
เอาเจ้า
ป๊บ
ยาย เจ้าเป็นแม่ค้าขายไก่ป๊อบติ
บอ
เอาผู้ใดสนะ
ผีปอบ
พี่ปอบ
ผีปอบแน่น อีกแล้วกู
ขาสั่น อย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้อคนดีในถัง
เมียข่อยเสียไปใส่น้อบัดนี้ เห็นเมียข่อยว่าใหญ่เห็นเมียข่อยว่า บ่แม่นปอบกินเมียข่อยแล้วบ่ ฮึหยังนี่ ถังขยะบ่นี่ อย่ามองข้ามสิ่งความปลอดภัย
อย่าเข้ามาเด้อค่ะอย่าเข้ามาเด้อค่ะคนนังดีปอบไม่ได้นี่ค่ะอย่าเข้ามาสาธุสาธุเอ้ยอย่าเข้ามาเด้อค่ะอย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามาเด้อค่ะคนนังดีปอบไม่นี่ คนนังดีปอบไม่นี่อย่าเข้ามาเด้อค่ะเฮ้ยอย่าเนี่ยพี่ปอบพี่ปอบ โอ้ยอันอย่าเข้ามาค่ะมันเต็มแล้วค่ะมันอยู่ในผู้เดียวค่ะอย่าเข้ามาเฮ้ยไผวะไผวะ
พี่ปอบอยู่ใส่สูพี่ปอบอยู่ใส่ โอ้ยจังเป็นวันนี้พี่ปอบไปใส่
ยายผีบ้า เจ้าเป็นบ้าอะไรจะเอาถังขยะนี้ออกจากข่อย
ใครเอาไป ข่อยว่าได้เอาไป
ผู้ใดเอาไป
พูดบักหมอแค่บุญยกผัวไปทางบุญ
เนี่ย
แล่นไปบุญ
ผัวในมาสัวซามาหมาแถบนี้
โอ้ยเมื่อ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 ย
เจ้าคือบอกข่อยว่าบ้านเจ้ามีผีปอบ
คือสิบบอกว่าอย่าไปทางหันอย่าไปทางหันอย่าไปทางหัน
เนี่ย เดี๋ยวอย่างเนาะพอนี้
อหย่างละสู
อันอันเห็นอย่างเนาะค่ะเนาะ
อันให้ถามเนี่ยอันบ้านโคกองเป็นแบบนี้สุคนบ่สู
เอ้า ห่วยห่วยห่วย
ยังหลายยาย โอ้ โอ้
ปอบตัวนี้มันจอยๆเป็นบ่
อันบ่ได้ค่ะมันอ้วนไหมค่ะ
อหย่างอึ้งเลย
ไม่จอย
เอ้าเสียเพิ่น
เสียเพิ่นเสียเพิ่น
ปอบตัวนี้ มันหัวงอกมันบ่
บ่ได้ค่ะหัวมันดำปิตีอยู่ยอมผมแดงความ
สงสัยมันไม่ยอมผมดอก
เฮ้ยอันย่อพันเรานี่เลยเถอะค่ะคันเอามาปราบปอบนั่นมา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  มาแม่ เอาเอาไม่หยังค่ะไม่หยัง
เป็นหยังล่ะ หยังล่ะ
ไม่หยังปูลงเพียงเหรอค่ะ
กูบ่ได้ลุกเยี่ยม
ยาลงเพียงเหรอค่ะ
ยาก็บ่ได้ลุกเยี่ยม
ผู้ใดลงเนาะ
มึง
เหยียบตีนกู
เอาขอโทษหลายๆค่ะขอโทษหลายๆโอ้ยขอโทษหลายๆค่ะขอโทษฝากปอบมานั่งมา
หามเอ้ยเหยียบเหยียบถึงเล็บครบกู
นั่ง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 
นั่งมานั่งแม่หมอมานั่งมานั่งโอ้ยผีปอบตัวนี้เฮียนค่ะเฮียนแน่นะคะแม่หมอเด้อ
เอาเด้อบัดนี้กูสิเขาส่ง
อันสาธุสาธุโอ้ยปูปูปูให้ถามแม่ปูมาจากบ้านใด
โอ้ยอย่าเฝ้ากวนสมาธิกู
โอ้ยให้ถามเลยค่ะปูมาจากบ้านไหน
อย่ากวนสมาธิกู
ปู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 อันปูมาปู
อย่ากวนสมาธิกู
อันข่อยไม่ได้กวน
ไปกวน
กูเอง
พูดพูดค่ะพูดค่ะ
กูเองมึงแม่มดหมอผีมันสิมีวิชาอย่างมาเก่งซ้ำกูอยู่นี่มึงกูสิปราบมันให้มึงเมื่อตายกับค้างเหลืองเหรอวะ
โอ้ยโอ้ยอันโอ้ยไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันเจ้าได้ยินเสียงบังปอแปะบอได้ยินบอได้ยินบอ
ได้ยินบ่แม่นเพิ่นปราบปอบเลยบ่ยายนั่นคือว่าแองกล้าถามหาแท้
ว้าย ว่าเมนปอบตายแล้วบอ
เออพูดพูดพูดไปเบิ่งไปเบิ่ง
ในโอ่งนอนตายอ่างลางละมึงตายแท้ๆมึงก็ได้ตายแล้วบ่ปอบ
ตึงหนึ่งอยู่สูอีหยังนั่น
ตายแล้วบ่ปอบเอาโทรหาหมอโทรหาหมอเดี๋ยวคอยไปเอาโทรศัพท์ก่อน
หมอหมอหมอ
จะเป็นจะตายหรือยังไงเจ็บป่วยอะไรก็มีแต่หมอมีแต่หมาอันฮัลโหลอันผู้ใดเนาะค่ะมารักษาคนมาค่ะ
เข้าเวรอยู่ก็เรียกเราออกมาไหนพยาบาลทำไมมันไม่ไป
ผู้ใดพยาบาลเลย แม่ซีติเอื่อย
ไหนคนป่วยมันเป็นอะไรอ้วนขนาดนี้มันเป็นโรคอ้วนตายแล้วเนี่ย
เอาเอา อันเอาคุณหมอคุณหมอบ่แมนค่ะบ่แมน
ใครคะ
อันนี้ญาติผู้ป่วยค่ะ
ก็เห็นโทรมาบอกให้มารักษาคนป่วยค่ะ คนป่วยอยู่ใส่
คุณผุดผุดค่ะทางผุด
อยู่ในบ้านบ่ค่ะ
ในโอ่งค่ะ
คนบ้าอะไรไปอยู่ในโอ่งมันไม่ใช่ลูกน้ำยุงลายไหนออกมาสิออกมา
ตายเนี่ย
เป็นปากเป็นปากออกมาออกมาดิมันไปอยู่อะไรในโอ่งมันไม่ใช่ลูกน้ำยุงลายนี่ไม่ใช่มันปอดบวมตายแล้วเหรอ
ยังว่ามานี่นั่งนั่งนั่งเอื่อยนั่งนั่งเข้านั่ง
ไหนออกมานี่หมอจะชักประวัติ
หรือว่าน้องโอ้เขาปอบตายแท้
เล็บยาว เล็บยาว เล็บ
ยาวเหมือนเล็บแมวโพงเลยมันกินเข้าไปได้ยังไงข้าวน่ะเนี่ยไม่ใช่พยาธิยุ่นยุ่นเต็มท้องมันแล้วเหรอ
อันอันคุณหมอคะคุณหมอพยานบอกค่ะ
เขาเป็นอะไรคะญาติ
เป็นผีค่ะ
เป็นฝีก็บอกว่าเป็นฝีเป็นมะเร็งก็บอกว่าเป็นมะเร็งเป็นโรคปอดก็บอกว่าเป็นโรคปอด
ค่ะ
เขาเป็นอะไรคะเอาดีๆ
เป็นปอบค่ะ อันคุณหมอค่ะเขาเขาบ่เป็นคนปกติแม่ค่ะ อัน ฮือบันนี้ตายแท้ๆตายแท้ๆเอื้อยตายแท้ๆ
มันเป็นอะไรเสดอเสดอเขาเป็นอะไรคะเสดอเสดอ
เขาเป็นผีค่ะ
ว้ายหมอสิรักษานะคะมานี่ หมอขอรักษานะคะ
ได้ค่ะได้
นั่งลง รักษาสมาธิหมอหน่อยหมอจะรักษา เอาเล็บออกมา เล็บยาว ตัดบ้างนะเล็บน่ะเวลากินข้าวจะได้ถูกสุขพละอนามัย ตัดให้มันสั้นกินอะไรเป็นอาหาร
ตายแท้
พูดกับหมอพูดพอๆหน่อยจะมากูมามึงอะไรไม่ได้เรียนหนังสือเหรอทำไมไม่ปึกกันเลย
อัน คุณหมอคะคุณหมอพยานบอกค่ะ
กินหมูเดียวเหรออะ ไม่เห็นเหรอเขาติดป้ายประกาศเต็มเลยตามโรงพยาบาลว่าให้กินอาหารหารให้ครบห้าหมู่อย่ากินหมู่เดียว
เขาเป็นตั้งแต่เกิดแล้วล่ะจ้าหมอ มันซอยเยียวยาอีหยังบ่ได้ดอก ช่วยไปเนี่ย มันมาจากบ้านไหนอ่ะ
โอ้ยเป็นยังบันนี้
หมอจับตู
กินอาหารก็กินให้มันครบห้าหมู่อย่าไปกินบ้านข้าวกล่องบ้านเดียวไปกินบ้านแกด้วย บ้านหนองแมวด้วย
เอามูสิติสู
บ้านว่าคำด้วย นอนเมืองด้วยเข้าใจไหม
ตายเบิดบ้านตายเบิดตำบลโอ้ยตายตายตาย
มันเข้าใจยากตรงไหน เข้าใจยากไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวมัน โตแบบนี้ รักษาง่ายๆนะคะญาติไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
โอเคค่ะอันใคร อันอันหมอ
อันอันเดี๋ยวคุณหมอจะพา
อันหมอหมอหมอ มอ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเป็นไหมเดี๋ยวคุณหมอจะพาไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
อันเปลี่ยนสูทเด้อล่ะนางเอ้ย
อ่ะใส่
อันเอาซื่อๆกูได้เป็นญาติพี่ปอบอันนี้ตายแล้วเนาะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะญาติ
โอเคค่ะขันคุณหมอมามาหนูต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
หมอหมอมาแต่ไสจ้ะ
มาแต่สี่ธันยาค่ะ
อันหมอมามาอีหนูหนูต้องตายแท้ๆเลยค่ะหมอ อัน เอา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 
ให้กินไอ้ไม่ใส่ไม่ได้ให้กิน ทั้งเป็นคนไข้ทั้งเป็นคนปึก
เสือมันโตหน่อยแล้วมันสีใส่จังไดละหมอ
ไม่ไม่ต้องใส่ไปหมอจะพาไปใส่ที่โรงพยาบาลลุกไป
เอาไป
มาตามหมอมา
เอาสู
อย่าสะโดดสะโด
เอาเอา
ตามมาดีๆนิ่งๆรักษาสมาธิหมอหน่อย
ตายตาย นอนนะตูเป็นสี่ทุกคนดิจู
ละครจบ